วิธีสังเกตนักขายที่เห็นผลประโยชน์ส่วนตัว ข้อที่หนึ่งเลย น้ำเสียงของเขาจะบ่เป็นธรรมชาติ เวลาที่เขาไปลมกับเจ้าหรือเจ้าไปลมกับเขา น้ำเสียงของเขาจะกดดัน จะมีความยาก อยากให้เจ้าซื้อสินค้า อยากให้เจ้าเปิดเป็นตัวแทน อยากให้เจ้าสมัครมาเป็นสมาชิกกับเขา เขาจะแสดงพฤติกรรมตัวนี้ออกมา ข้อที่สองเขาจะพยายามเถียงเจ้า เถียงเจ้าไปเรื่อยๆ เจ้าเว้าสิ่งใดออกมาเขาจะตัดตัดตัดไปเลยเส้นเจ้าบอกว่าโอ้ยสินค้าของเจ้ามันแพงเกินไป โอ้ยสินค้าข่อยซ้ำนี่บ่ได้แพงดอก คนอื่นยังสามารถซื้อได้เป็นหยังเจ้าบ่สามารถซื้อได้โอ้ยสินค้าดีซ้ำนี่นี่เป็นหยังจึงบอกว่าแพงโอ้มันโคตรดีเลย เห็นบ่ถูกต้องบ่มันจะเป็นแบบนี้ เขาจะพยายามให้ตัวเองเว้าคนเดียวเลย เขาจะบ่รับฟังเจ้าเลย อันนี้เป็นพฤติกรรมของคนที่เป็นนักขายที่เห็นผลประโยชน์ส่วนตัวเลยเอาตัวอย่างว่าเจ้าบอกว่าข่อยบ่มีเงิน โอ้ส่ำนี้นี่เงินสาม สี่ สิบ ห้าสิบพันกีบเป็นหยังว่าจะบ่มีเงิน เป็นหยังจึงบ่กล้าจะซื้อ เห็นบ่เขาเจ้าเว้าแบบนั้นเลยข้าพเจ้าเว้าถูกต้องบ่ถ้าว่าเจ้าพบแบบนี้ถึงว่าเจ้าจะซื้อสินค้าของเขาไปแล้ว คน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หรือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะบ่ยอมกลับมาซื้อซ้ำด้วยซ้ำจะบ่ยอมกลับมาซื้อซ้ำเพราะว่าอย่างเจ้าจะรู้สึกเลยว่า คนนี้บ่มีความจริงใจ คนนี้จะมีความยากเป็นส่วนตัวเลย คือแต่ละคนก็จะบ่กลับมา อันนี้ควรระวังที่สุดเลยเฉพาะคนที่ว่าจะเป็นนักขายกำลังที่ว่าจะเฮ็ดออนไลน์ในปัจจุบันนี้สำคัญที่สุดในเมื่อว่าเจ้ามีความรู้แล้วน้ำเสียงของเจ้ามันต้องได้ เจ้าห้ามไปเถียงลูกค้าอย่างเด็ดขาด มือใดที่เจ้าไปเถียงลูกค้าก็คือหายนะเกิดขึ้นกับตัวเจ้า และเจ้าจะบ่มีวันที่จะขายสินค้าของเจ้าออกไปอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ข้าพเจ้าการันตีเลย ถ้าว่าเจ้าเป็นแบบนี้ก็คือทุกอย่างมันจะจบเลย เพราะว่าคนเฮาบ่สามารถที่ว่าจะหลอกกันได้บ่สามารถจะหลอกลูกค้าได้ เพียงแต่คำเว้าหรือว่าน้ำเสียงของเจ้า เขาก็สัมผัสได้เลยว่าเออเจ้าเป็นคนแบบนี้ เพราะว่ายุคนี้การที่ว่าจะหลอกลูกค้าหรือว่าหลอกคนซื้อมันยาก มันสัมผัสตั้งแต่เจ้าเว้าออกมา สัมผัสตั้งแต่น้ำเสียง สัมผัสแต่การกระทำของเจ้า เขาฮู้เลยว่าเจ้าเป็นแบบใด เจ้ามีความจริงใจให้กับเขาส่ำใด อันนี้ควรระวังสำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าหวังว่าเป็นคลิปที่ดีที่สุดเลย เหมาะกับคนที่กำลังจะเริ่มต้นเฮ็ดธุรกิจใหม่ๆ หรือเหมาะกับคนที่ว่าเฮ็ดธุรกิจไปแล้วแต่ยังบ่เคยประสบผลสำเร็จ เฮ็ดธุรกิจไปแล้วแต่บ่มีเทคนิค คือหรือว่าเคยประพฤติแบบนี้ เคยทำแบบนี้ ในวันนี้เจ้าจงเลิกมันไปซะและเจ้าเริ่มต้นใหม่ แล้วเจ้าเริ่มให้ความจริงใจให้กับลูกค้า เจ้าเริ่มสร้างดีๆให้กับลูกค้า และลูกค้าจะฮัก และจะศรัทธาในตัวของเจ้าและสินค้าของเจ้าแต่ละตัวเจ้าก็จะได้ขายดี โดยที่เจ้าบ่ต้องเอ่ยปากให้เขามาซื้อซ้ำเพราะเจ้าขายให้เขาด้วยความจริงใจ เพื่อเอาสินค้าของเจ้าหั่นไปแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า เจ้าต้องฟังลูกค้า ต้องให้ลูกค้าเป็นผู้เว้าเฮาจึงค่อยแก้ไขปัญหาให้กับเขา เพราะลูกค้าส่วนหลายเขาต้องการที่ว่าจะแก้ไขปัญหาให้ตัวของเขาเอง เขาบ่ต้องการให้เจ้ามาง้อ มาขอมาตื้อให้เขามาซื้อนำเจ้าแต่เขาซื้อเพราะเขามีปัญหา เพราะฉะนั้นการที่ว่าเฮาเฮ็ดธุรกิจมันเป็นการแลกเปลี่ยนอย่างยุติธรรมข้อยมีสินค้าข้อยสามารถแก้ไขปัญหาให้เจ้าได้ เจ้ามีเงินเจ้าซื้อสินค้าข้อยเพื่อว่าไปแก้ปัญหาให้กับตัวเอง นี่แหละเป็นการขายที่ดีที่สุด หวังว่าคลิปนี้จะมีผลประโยชน์กับทุกคน ถ้าว่าเห็นคลิปนี้ดีสามารถกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้กับผู้คนหรือว่าเข้ากลุ่มอื่น ๆ เพื่อให้ลูกทีมของเจ้าหรือว่าคนที่อยู่ในอ้อมๆขาของเจ้าให้เขาได้ตื่นรู้และให้เขาได้เอาความรู้นี้ไปปรับปรุงในบริษัทหรือปรับปรุงในธุรกิจของเขา ข้าพเจ้าลุนบัณฑิต พบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสบายดี